ไอ้ที่ถ่ายมาใช้ไม่ได้เลยนะ
อ้าว
นี่ไปห้วยข้องหมูอะ
ปุบปับทัวร์นะ
ปุ๊บปั๊บทั่ว
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปแบบไปแบบปุ๊บปั๊บเนี่ย
ไปแบบปุ๊บปั๊บ
ปุบปับทัวร์
ผมบอกพี่แล้วพี่พาผมไปด้วย
เออทริปทริปปุ๊บปั๊บ
แม่ง
ปุบปับเลยบอกแล้วโอ้โหถ้าเมื่อวานถ้าเมื่อวานไปด้วยกันนะ
อืม
หาขี้แตกอ่ะ
อืม
หาขี้แตกนะ
หาขี้แตกเลย
จริงๆไม่ได้หาธรรมดาหาขี้แตก
นี่ขนาดแค่นึกภาพไปเนี่ย
ก็ทีแรกก็จะไปสองคันใช่ไหม
อืม
ไปมากลัวขับไม่ขี้เกียจขับรถกัน
ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ไม่ใช่มึงต้องท้าความก่อนว่าเรื่องของเรื่องอ่ะที่ไปสองคันไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
มึงขายรถไปแล้ว
อืม
อืมนี่แหละเลยก็ต้องอาศัยรถเข้าไปเนี่ย
ต้องอาศัยรถเข้าไปมัดรวมเป็นไงนั่งหลายๆคนเป็นไง
อืมนั่งเลยก็
ขายรถอะไรไป
นั่งเลยก็นะ
ขายรถอะไรไป
ขายรถคู่ใจไปเนี่ย
ใน
ไม่
ไมตี้เอ็ก
เหมาะเหมาะหน้า
เออ อืมไม่รู้เลยเอาอะไรดูอะไรดีอะ
จริงๆอ่ะกูว่า Ford โอเคนะ
Raptor เหรอ
เตอร์ Raptor อีกแล้วเหรอ
Raptor เขามีแล้ว จิบหายแล้วคราวนี้จะเอารถอะไรอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูกูก็ไม่ใช่ว่ากูเป็นกูไม่ใช่ว่ากูมี
อืม
Ford นะแต่ทำไมกูเสือกเห็นเห็นไอ้
อืม
ขับทุกวันนะ
นี่ปะ ไอ้อะไรนะ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์
เอฟโฟเออ
อืม
น่าเล่นนะ
นี่เปิดดูอยู่เลยเนี่ยอืม
น่าเล่นอ่ะ อืม
น่าเล่น
มันคืออะไรพี่ เอฟ โฟร์
เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ มันไอ้นี่ Ford
ที่มันเป็นไอ้นี่ป่ะช่วงล่างฟอกป่ะ
รถตัวเก่ามันไม่ใช่ช่วงล่าง
อืม
Fox นี่มันเป็นช่วงล่างช่วงล่าง
อืม
Fox แล้ว
อืม
ช่วงล่าง Fox แล้วมันก็
สวย
หรือหรือว่ามึงจะซื้อรุ่นอื่นมาใส่ Fox เอาก็ได้
อืม
เอาอีกแล้วอ่ะไม่อยากอยากได้แบบอยากซื้อแบบว่าที่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ เอาแบบให้มันแต่งอย่างโรงงานอ่ะ
ที่มัน
อืม
เบื่อขี้เกียจมาทำแล้วเอาแบบให้มัน
ทำไมอะทำแล้วมันเป็นไง
ฮะ
ทำแล้วเป็นไง
ทำแล้วกลัวไม่ดีเลย
ทำทำแล้วก็ขายให้คนอื่นใช้ดี
เออทำให้มันทำให้มัน
ไม่ใช่ คือคือถ้าจะบอกว่าอันนี้ต้องต้องต้องบอกก่อนว่าถ้าเราเอารถเดิม
อืม
มาทำ
อืม
เสียเป็นแสน
ใช่
แล้วแล้วเสียการันตีช่วงล่างอีก
อืม
อืม
นะต้องมานั่งรื้ออีก
อืม
ทำไมไม่ซื้อรถที่มันคอมพลีทมาเลย
อืม
เหรอ
ไม่รู้ว่ามันจะดีไหม
อืม
แล้วอันไหนไม่พอก็เติมเราตามตามเราต้องการ
ใน เติมเฮียอะไรหมดตังค์เลย
อีกแล้วอ่ะ เสียตังค์ไอ้เรื่องเสียตังค์ในพวกมึงนี่ชอบ
กูว่านะซื้อซื้อกั้นใจไปเลยถ้ามึงซื้อรถราคาเท่ากันแต่มึงขาดขาดช่วงล่าง
นะ อืม
ขาดโช้คขาดยางมึงก็ต้องมานั่งโดนอีก
อืม
ว้าว ก็ต้องไปไปใส่ร้านนู้นใส่ร้านนี้อีกผลท้ายเป็นไงก็ได้แค่แค่รถแปลง
เฮ้ยแต่มันก็ได้ตามใจเราที่เราอยากทำนา
อืม
อืมแล้วมึงว่าโรงงานเขาวิศวะเนี่ยเขาคิดมาแบบไหนแล้วอะ
ใช่ไหม เฮ้ยวิศวะกับกูเนี่ยไม่เหมือนกันหรอก
อืม
หรือมึงหรือมึงจะเอาหรือมึงจะเอาแบบวิศวกะ
เออเอาวิ
ทำไม
วิศวะ
ก็ต้องหน่อยนึง
กะคือ
อืมวิศวกะ
เออ
แต่กูว่านะถ้าถ้ากูเลือกนะกูเลือกรถที่แม่งแบบไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนอะ จะได้ไม่เสียรถ
เหรอ
อืม
อืม
เป็นอย่างนั้นไป
อืมอืม
นะ
เราเนี่ย
ชอบจริงเลยครับเนี่ย
เป็นอย่างนั้นไป
อืม เสียตังค์กันยุจัง
อืม
ไม่เอาเลย
แต่เท่าที่เห็นไม่มีคันไหนไม่แต่งเลยนะครับ
อืมนี่แหละ
จริงๆแล้วเขาอะเขาอะออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ความพอใจแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็เลยอยากอยากเลือกรถที่มันแบบ ที่มันแบบตอบสนองความต้องการของเรา
อืม
เดี๋ยวกูว่า Ford อ้าวไอสัตว์มึงเอาเลยไหม
เนี่ยลองดู
เดี๋ยวกูเช็คให้
เรามีมีรถเหรอ
อะโธ่
อืมใครอ่ะ
มึงเอาหรือเปล่า มึงเอาหรือเปล่าแค่นั้นน่ะ
เออถ้าเกิดขับดีถูกใจกูก็โอเค
อ่ะเรียกเทสไดมา
test ก่อนพี่ test ก่อน
เรียกเทสได
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรเดี๋ยวกูโทรถาม เดี๋ยวกูโทรถามปักนะ
ถ้ามันถ้ามันขับโอเคอ่ะขับถูกใจที่กูชอบอ่ะ
อืม
กูก็ก็โอเคถ้าไม่ถูกใจกูไม่เอานะ
อืม
อืม
ไอใช้คำว่าถูกใจอะไรอ่ะ
ไม่ถูกใจกูก็ไปขับวินทาร่าเหมือนเดิม
นั่นแน่ อ่ะเดี๋ยวกูลองโทรถามปักให้ว่ามีรถไหม
อืม
อืม
ถ้ามีให้ให้มาลอง
อืม
นะเอาตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์
เอเบโคอ่ะ
แม็ก
ช่วงล่างฟ็อกไม่
เออลองดูดิ
จะได้เรื่องไหม
ดูดิว่ามันจะเป็นยังไง
ไป
อยากอยากดูเหมือนกัน
A few moments later.
กินน้ำอะไรอ่ะ
สั่งพี่สั่งไปแล้วค่ะ
สั่งอะไรอ่ะ
กาแฟ
กาแฟฮะกินกาแฟ
ฮะ กินกาแฟใช่ดูดูหน้าแต่ละคนเลย เนี่ยกินทัดตุ๊ดเลย
ตัว F X ไอเนี่ยตัว เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ยแตกต่างกับตัว Ford ธรรมดายังไงอ่ะ
แตกต่างอ่าอย่างแรกเลยนะครับ มันต้องเปรียบเทียบกับ Wildtrak ตัวขับสี่นะพี่
อ่า
ช่วงล่าง
ครับ
ช่วงล่างเป็น Fox Monotube สองจุดศูนย์ หลัง piggyback อ่าครับผม
อืม
แล้วก็มาพร้อมกับยาง บี เอฟ พี่ แม็กขอบสิบเจ็ด
อ๋อ
สองหกห้า
อืม
เจ็ดสิบ สิบเจ็ด
อืม
ถ้าในเรื่องเรื่องความสูงอะ
ความสูงสูงกว่า Wildtrak ธรรมดาประมาณนิ้วหนึ่ง
พอเซ็ตช่วงล่างให้สูง
ประมาณนี้ ใช่ครับ
แล้วมันใกล้ใกล้เคียง
พี่ปักรอแป๊บนะพี่
ใกล้ใกล้เคียง Raptor ไหม
ใกล้เคียงไหมเหรอ ผมว่า
ใกล้เคียงไหม
อารมณ์ อารมณ์ อารมณ์การขับขี่เนี่ย Raptor เครื่องยนต์ กับตัว เอฟ เอฟ โฟร์ Max เนี่ยตัวเดียวกัน เครื่องยนต์ตัวเดียวกันแต่
อืมเครื่องตัวเดียวกัน
body Raptor มันจะใหญ่กว่า
อืม
อ๋อสิบเกียร์เหมือนกันปะ
กะ สิบเตียเหมือนกันพี่
อ๋อ
การออกตัวของ Raptor มันจะอืดๆทื่อๆ
อ่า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 ใช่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 
ไปทื่อๆอ่าแต่
ตังพอไหม
เอฟ เอฟ โฟร์ Max มันจะแบบพุ่งกว่าพี่เร็วอ่า
พุ่งกว่า
เอา
เพราะ
อ๋อ
น้ำหนักรถที่เบากว่า
น่าจะเบากว่า
น้ำหนักรถที่เบากว่า
โปรยามโทรมาโปไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
หรอ น้ำหนักรถที่เบากว่า อ่า
มีมีรถให้ลองไหม
มีพี่
น่า
มีรถให้ลองเดี๋ยวเรากินน้ำมันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปดูขอไปชมหน่อย
มีรถให้ลอง ได้ครับ ได้ครับผม
ได้ได้ได้
A few moments later.
อันนี้
รอเชียวรอรอ
เอเค แม่งเหมือนแบบเหมือนแบบลุงกำลังจะขับรถไปทำวัดอ่ะ เออ อ่ะดูเลยดูหน้ามาเลยเหมือนเลย อะโฟมึงพนันกับกูดีกว่า ว่าป้ายยาติดไหม
ดูดิจะเอาเปล่า
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่มันกี่โมงแล้วบ่ายสามแล้วเอารถวันนี้ก็ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู เท่าไหร่
เออ
คนละหมื่นปะล่ะ
เอาดิ
ไอ้บิ๊กเดี๋ยวหาตังค์กินข้าวไว้
เออ
กูว่าแม่งเอา
โอ้โหดูทรงแล้วก็น่าเอาอ่ะ ไอ้เรื่องก่อนไม่ได้เหรอ
มึงมึงไม่ได้ดิมึงต้องบอกว่าไม่เอาดิ
อ๋อ
มึงมึงต้องพูดแบบนี้ดิ
เอาไม่เอาก็ได้เอาดิเอาคนละหมื่นมา
เออคนละหมื่น
ขอเข้าหน้าหน่อยขอเข้าหน้าหน่อย
แต่ดูรถส่งมันนิ่งเลย รถส่งมันได้
ขี่รถถ้าไม่นิ่งก็เลื้อยเป็นงูแล้วมึง รถไม่นิ่งไปตั้งศูนย์นะครับ เอานะตกลงนะ
อ่าดิ
บิ๊กพยานป่ะ
เอาต้องได้วันนี้นะถ้าพูดถึงเอาอ่ะ
เออ ไม่รู้เลยถ้าเงินไม่พอเดี๋ยวเงินกู
A few moments later.
ยิ้มอย่างนี้ยิ้มอย่างนี้
เฮ้ยแม่ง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 ขับดีว่ะ
จริงเหรอ
เออเงียบนุ่มเลยอะ
ชอบ
ชอบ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  ลองขับไหมลองขับไหม ลองขับไหม
ไม่เอาดีไหม
ดี
ดีแล้วเอาหรือเปล่า
ถ้ามีสีดำกูก็เอา เดี๋ยวถาม
มีไหมสีดำ
เดี๋ยวผมเช็คให้ดีกว่าครับพี่ว่ามีเลยหรือเปล่า
ชัวร์ไหม
ลองดูว่าถ้ามีสีดำอ่ะพี่พี่อยาก
ได้ครับ แต่ครับคล้ายครับข่าวว่าเมื่อเช้าอะครับเพิ่งจะลง trailer มานะพี่ เดี๋ยวผมรีบเช็คให้ครับว่าว่างอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าปักถ้ามีก็เอาเลย
มีเอาเลย
พวกมึงมีเรื่องเสียตังค์ชอบเอา
ครับ
เอาเถอะ
บ้าเอ้ยอยู่ยี่เสียหมื่นนึงอะดิ
บิ๊กเอาไงบิ๊กเอาป่ะเอาป่ะ
เอาดิ
เออแม่ก็ต้องเอาดิ
พี่พูดแล้วนะพี่ผมขอเวลาห้านาทีครับ
เช็คให้พี่หน่อยเช็คให้พี่หน่อย
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวเชิญขึ้น
โอเคได้ครับ
ได้ได้
A few moments later.
เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมรถแป๊บนึงนะพี่เอาจริงเลยนะพี่ไม่เอาเล่นนะ
นี่เดี๋ยวต้องเตรียมตังค์เลยวันนี้
โอนโอนได้ใช่ไหมครับ
โอนได้ครับผมโอนได้ครับ
มีตังโอนไหม
อ่ายังไง พร้อมต้องออกไปหาตังค์แล้วล่ะ
เออต้องไปหาตังค์
A few moments later.
ครับครับ
บักแล้วแล้วกุญแจยังไม่ได้อ๋อ แต่แล้วขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยครับ
บริการดีมาก
เดี๋ยวไปเติมแก๊สก่อน